Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 927 เจตจำนงอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขปลดปล่อยเจตจำนงอันน่าสะพรึงกลัวของเธอหยางฉีและพรรคพวกของเขาไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับเธอได้เลยด้วยเจตจำนงที่ทรงพลังเธอสามารถทำลายเจตจำนงในระดับที่ต่ำกว่าได้ไม่มีสิ่งใดสามารถดำรงอยู่ได้แม้แต่คนที่อยู่ในระดับสูงสุดของขั้นสวรรค์แปรปรวน ผู้นำนิกายเหล่านี้เป็นบุคคลที่อยู่คงกระพันซึ่งท่องไปตามถนนโบราณสู่เทพเจ้าเป็นเวลาหลายร้อยล้านปี แต่เมื่อเผชิญกับการโจมตีของจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขพวกเขาก็ระเบิดครั้งแล้วครั้งเล่ากลายเป็นเพียงเถ้าถ่านที่ลอยฟุ้ง พลังเวทมนต์เจตจำนงสิ่งของเทพและสมบัติวิเศษของพวกเขาถูกทำลายและดูดกลืนโดยจักรพรรดินี ในไม่ช้าเหลือเพียงหยางฉีและผู้ต้านทานการต่อสู้เท่านั้นเมื่อมองไปที่หยางฉีอย่างเย็นชาจักรพรรดินีกล่าวว่าเจ้าทำอะไรเพื่อหยุดข้าไม่ได้ตอนนี้แม้แต่แผนผังราชันหมื่นโลกก็ช่วยอะไรเจ้าไม่ได้แล้ว ดังนั้นยอมแพ้ปล่อยพลังและเทคนิคทั้งหมดของเจ้ายอมจำนนต่อข้าและมาเป็นชายาของข้า ข้าจะอวยพรเจ้าด้วยความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คงกระพันเพื่อช่วยเจ้าสังหารสวรรค์ที่ภาคภูมิใจอย่างที่เจ้าเห็นเจตจำนงของข้าพุ่งสูงขึ้นไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวและข้าสามารถสอนเวทมนต์ลับที่ทำให้ข้าทำได้ หวด ทันใดนั้นเธอถอนเวทมนต์ลับของเธอแต่เจตจำนงของเธอยังคงสั่นคลอนทุกสิ่งในพื้นที่ทำให้เห็นได้ชัดว่าการต่อต้านไม่มีจุดหมาย หยางฉีสามารถรู้สึกได้ว่าตัวอ่อนปีศาจที่เขาทำให้ผู้นำนิกายติดเชื้อได้ถูกทำลายและดูดซาบโดยเธอ เจ้ายอมแพ้ได้เช่นกันผู้ต้านทานการต่อสู้จักรพรรดินีพูดต่อตอนนี้เจ้าไม่เหมาะกับข้าแล้วและข้าจะฆ่าเจ้าพร้อมกับหยางฉีได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเว้นแต่ว่าข้าชอบเจ้าและรับเจ้าเป็นชายาด้วย โปรดจำไว้ว่าการทำงานกับหยางฉีก็เหมือนกับการขอหนังเสือเขาจะวางแผนต่อต้านเจ้าอย่างแน่นอน เจ้าสังเกตไหมว่าผู้นำนิกายทั้งหมดที่ข้าเพิ่งฆ่าไปติดเชื้อตัวอ่อนของปีศาจข้าจะบอกว่าเป็นไปได้สูงว่าเจ้ามีสิ่งนี้อยู่ในตัวเจ้าเช่นกัน หยางฉียิ้มอย่างเย็นชาและพูดว่าเหตุผลที่ข้าใส่ตัวอ่อนปีศาจเข้าไปในตัวพวกมันก็เพราะพวกมันกำลังวางแผนต่อต้านข้าพี่ชายผู้ต้านทานการต่อสู้ของข้าตรงไปตรงมาและเที่ยงธรรมและไม่เก็บงำความคิดเช่นนั้น อย่างไรก็ตามข้ารู้ว่าการบรรจบกันที่น่าสะพรึงกลัวของเจ้าจะคงอยู่ได้ไม่นานนักในไม่ช้าฐานการบ่มเพาะของเจ้าจะลดลงหรืออาจจะถึงจุดที่ต่ำกว่าเมื่อก่อนด้วยซ้ำเมื่อถึงจุดนั้นเราจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะ เปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะเธอหัวเราะ เจ้าจะไม่มีวันได้รับโอกาสเช่นนี้แม้ว่าจู่ๆสวรรค์ที่ภาคภูมิใจจะปรากฏตัวขึ้นก็ตามเห็นได้ชัดว่าเจ้าไม่เข้าใจอย่างแท้จริงว่าการมีเจตจำนงที่น่ากลัวหมายความว่าอย่างไรเจตจำนงที่น่าสะพรึงกลัวนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะเป็นไปไม่ได้ที่จะบดขยี้และไม่สามารถต้านทานได้สิ่งเดียวที่เจ้าทำได้เมื่อเผชิญกับมันคือการแสดงความจงรักภักดีข้าคิดว่าเจ้าต้องตายทันใดนั้นหยางฉีก็พูดขึ้นและระเบิดของพลังก็ปะทุออกมาจากส่วนลึกของหัวใจของเขาในขณะที่เขาเผาผลาญพลังแห่งเทพ200หยดเพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการโจมตีด้วยฝ่ามือ ผลที่ตามมาคือเส้นลมปราณของเขาแตกและแตกเป็นเสี่ยงๆแต่เขาก็อดทนต่อความเจ็บปวดได้ ก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถทำได้แต่ฐานการบ่มเพาะของเขาเปลี่ยนไปและเมื่อร่างโคลนสังหารอมตะของเขาส่งพลังมาให้เขาก่อนหน้านี้เขาก็ได้รับเลือดแห่งโชคชะตานิรันดร์มาบางส่วนและการแลกเปลี่ยนหมัดกับจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขทำให้เขาสามารถดูดซับพลังชีวิตที่เป็นแก่นสารของจักรวาลรอบตัวเขาซึ่งเขาใช้ผสมเลือดหลัก3ประเภทในตัวเขาไร้พรหมลิขิตนิรันดร์และโชคลาภ ผลที่ได้คือการเพิ่มพลังครั้งใหญ่ และนั่นคือการเพิ่มพลังครั้งใหญ่ที่ทำให้เขามีความมั่นใจที่จะพยายามต่อสู้กับจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขเป็นครั้งสุดท้าย บูม คลื่นพลังปราณปะทุออกมาจากฝ่ามือของเขาครั้งนี้เขาปลดปล่อยการโจมตีที่เทียบเท่ากับผู้ฝึกฝนที่มีดัชนีพลัง 4,000 และมันบดขยี้ทุกสิ่งที่ขวางหน้าขณะที่มุ่งตรงไปยังจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุข เจ้ากำลังหาทางฆ่าตัวตายจริงๆเธอพูดด้วยรอยยิ้มจางๆและไม่ใส่ใจขณะยื่นมือออกไปโดยไม่ตั้งใจเธอพบกับฝ่ามือของหยางฉีและใช้เจตจำนงอันทรงพลังของเธอเพื่อแยกมันออกทั้งหมด อย่างไรก็ตามหยางฉีตามมาด้วยการฟาดฝ่ามืออีกครั้งจากนั้นอีกครั้งและแต่ละครั้งก็แข็งแกร่งกว่าครั้งก่อนเขาเผาของเหลวแห่งเทพมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อใช้กระบวนท่าทั้ง9ของหัตถ์แห่งเทพผู้ยิ่งใหญ่พร้อมด้วยการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีที่สิ้นสุดณจุดนี้เขากำลังปลดปล่อยความแข็งแกร่งเทียบเท่าดัชนีพลัง 5,000 สีหน้าของจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขสั่นไหวนี่เป็นการโจมตีด้วยค่าดัชนีพลังที่เหนือกว่าทุกสิ่งที่เธอคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นหลังจากถึง 3,000 แล้วทุกๆ 1,000 ที่เพิ่มขึ้นจะให้พลังที่มากขึ้นแบบทวีคูณไม่ใช่เรื่องง่ายของการปรับปรุงเชิงเส้นเพื่อความกล้าหาญในการต่อสู้ หยางฉีกำลังพุ่งเข้ามาหาเธอด้วยแรงระเบิดของดัชนีพลัง 5,000 บวกกับเคล็ดวิชาฝ่ามือขั้นสุดยอดที่เกิดจากความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างอเวจีจักรพรรดินีไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหลบเลี่ยงการโจมตี กระหน่ำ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  หยางฉีกำลังโจมตีด้วยพลังทำลายล้างแต่จักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขหลบเลี่ยงทุกการเคลื่อนไหวในที่สุดเธอก็หัวเราะและพูดว่าข้าได้ยินเสียงเส้นลมปราณของเจ้าแตกสลายหยางฉีเจ้าบังคับให้ใช้เวทมนต์ลับบางอย่างหรือไม่ ไม่มีทางที่ร่างกายของเจ้าจะสามารถรักษาพลังของดัชนีพลัง 5,000 ได้เจ้าจะสามารถรักษามันไว้ได้หรือไม่หลังจากการเคลื่อนไหวชุดนั้นหรือเจ้ามีพลังมากขึ้นในเส้นลมปราณและทะเลพลังปราณของเจ้า โดยไม่สนใจเธอหยางฉีเข้าสู่ท่าทางสุดท้ายของเขาและพุ่งเข้าหาเธอโดยไม่ละทิ้ง เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดินีไม่สามารถยอมรับการระเบิดได้ดังนั้นเธอจึงหลบให้พ้นทางเว้นระยะห่างระหว่างเธอกับเขาให้มากที่สุด อย่างไรก็ตามในนาทีสุดท้ายมือของหยางฉีกำหมัดแน่นและชกไปที่อากาศข้างหน้าเขาทำให้เกิดกระแสน้ำวนเปิดออกคว้าผู้ต้านทานการต่อสู้เขาหายเข้าไปในกระแสน้ำวนจากนั้นก่อนที่เธอจะทันได้ตอบโต้กระแสน้ำวนก็ดับลงและเขาก็จากไป บัดซบเธอตะโกนแต่เธอก็สายเกินไปเมื่อปรากฏว่าหยางฉีไม่ได้เอาชีวิตเข้าเสี่ยงเพื่อเอาชนะเธอในการต่อสู้แต่เขาแค่สร้างพลังเพื่อเปิดทางไปสู่แผนผังราชันหมื่นโลก เธอตระหนักถึงความผิดพลาดของเธอช้าเกินไปการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายของหยางฉีนั้นรุนแรงแต่เมื่อพิจารณาว่าเธอมีเจตจำนงอันน่าสะพรึงกลัวหากเธอเจอมันเธอคงได้รับบาดเจ็บแต่ไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้และถ้าเธอพบกับการโจมตีหยางฉีก็จะหมดพลังจากนั้นเธอก็จะสามารถใช้ผนึกเทพเจ้าและสมบัติวิเศษอื่นๆของเขาได้ โชคไม่ดีที่เขาหลุดเข้าไปในแผนผังราชันหมื่นโลกและเธอไม่มีทางตามเขาทัน ฉลาดมากเจ้าสารเลวข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าฉลาดแกมโกงมากให้ตายเถิดเธอยื่นมือออกไปด้วยพลังทั้งหมดที่มีด้วยความหวังว่าจะค้นหาแผนผังราชันหมื่นโลกแต่แน่นอนว่านั่นเป็นไปไม่ได้ หลังจากการเผชิญหน้าครั้งนี้มันไม่ง่ายสำหรับเธอที่จะจับมือกับหยางฉีและแม้ว่าเธอจะชนะในทางเทคนิคแล้วแต่ด้วยความตั้งใจและจุดประสงค์ทั้งหมดหยางฉีจึงออกมาเป็นผู้ชนะก่อนอื่นเขาได้คว้าใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้และนำเลือดนิรันดร์แห่งโชคชะตาของเขาไปซึ่งผลที่ได้คือเพิ่มพลังให้กับตัวเขาเอง ประการที่สองเขาทำความสะอาดคลังสมบัติของเธอซึ่งเป็นการสูญเสียที่จักรพรรดินีไม่สามารถชดเชยได้ง่ายๆประการที่3เขาบังคับให้เธอใช้เวทมนต์ลับซึ่งแม้ว่ามันจะผลักเธอไปสู่ระดับที่น่าสะพรึงกลัวได้ชั่วคราวแต่ก็ส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควรในการฟื้นตัว เมื่อพิจารณาทั้ง3ด้านแล้วหยางฉีสามารถพูดได้อย่างแน่นอนว่าเขาได้รับชัยชนะ บูม หยางฉีเดินโซซัสโซเซออกไปในแผนผังราชันหมื่นโลกด้วยเลือดที่พ่นออกมาจากปากของเขาใบหน้าของเขาซีดเซียวราวกับความตาย ผู้ต้านทานการต่อสู้รีบวางมือบนหลังของหยางฉีและใช้เวทมนต์ลับในการรักษาเขา การแพทย์วิญญาณเต๋าการสื่อสารฟื้นจากความตายทักษะพลังปราณอันยิ่งใหญ่ พลังปราณที่แท้จริงหลั่งไหลเข้าสู่หยางฉีและอาการบาดเจ็บของเขาก็เริ่มหายเป็นปกติเขาลืมตาและพูดว่าเหลือเชื่อเวทมนต์ลับที่เธอใช้ผลักดันให้เธอเข้าสู่ระดับที่น่าสะพรึงกลัวถ้าข้าเชี่ยวชาญเวทมนต์นั้นได้ความกล้าหาญในการต่อสู้ของข้าคงจะเหลือเชื่อมาก พี่ชายหยางฉีผู้ต้านทานการต่อสู้กล่าวเราเอาชีวิตรอดแต่น่าเศร้าที่ผู้นำนิกายคนอื่นๆเสียชีวิตทั้งหมดในอนาคตพระราชวังดอกไม้แห่งความสุขจะเป็นองค์กรที่ทรงพลังที่สุดและเราสองคนก็อยู่ในสถานะที่จะจัดการกับจักรพรรดินีไม่ได้แม้แต่น้อย ข้าต้องกลับไปที่บ้านพลังแห่งการต่อสู้ที่ลึกซึ้งและเตรียมการเธอจะพยายามกำจัดเราอย่างแน่นอนน่าเสียดายข้าไม่แน่ใจว่าจะเข้าร่วมนิกายได้ที่ไหนเพื่อความปลอดภัย หยางชีคิดอยู่ครู่หนึ่งข้ามีวิธีหากเจ้าเชื่อใจข้าทำไมไม่นำบ้านพลังแห่งการต่อสู้ที่ลึกซึ้งของเจ้ามาที่นี่ในแผนผังราชันหมื่นโลก ถ้าเรารวมพลังกันข้าคิดว่าเราจะประสบความสำเร็จได้มากมายจากจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขนั้นแข็งแกร่งแต่เธอไม่สามารถบุกเข้าไปในแผนผังราชันหมื่นโลกได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นและไม่สามารถหยุดยั้งได้สงครามกำลังจะเดือดดาลแต่โชคดีที่แผนผังราชันหมื่นโลกจะยังคงปลอดภัย ผู้ต้านทานการต่อสู้พิจารณาข้อเสนอของเขาใช้ได้ แต่สำนักพลังแห่งการต่อสู้ที่ลึกซึ้งนั้นยิ่งใหญ่มากและมีคนรุ่นเก่าที่ต้องการการโน้มน้าวใจและเท่าที่ข้ารู้พวกเขาอาจปฏิเสธที่จะร่วมงานกับเจ้า ไม่เป็นไรหยางฉีกล่าวขณะนั่งขัดสมาธิสำหรับตอนนี้ข้าจะมุ่งเน้นไปที่การฟื้นฟูข้าได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงต่อเส้นลมปราณและพลังชีวิตของข้าแต่ไม่ต้องห่วงข้าควบคุมการไหลเวียนของเวลาที่นี่ดังนั้นข้าจึงมั่นใจได้ว่าเรามีเวลาเหลือเฟือที่จะจัดการเรื่องต่างๆกับนิกายของเจ้านอกจากนี้จักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันและจะต้องใช้เวลาพักฟื้น ความจริงก็คืออาการบาดเจ็บของหยางฉีนั้นรุนแรงมากเขาถูกเจาะจนเป็นรูปพรุนและที่แย่กว่านั้นระบบเทพแห่งความแข็งแกร่งของเครื่องยนต์ของเทพผู้ยิ่งใหญ่หมดพลังแล้วเขาไม่มีทางเพิ่มพลังโดยใช้กลไกเว้นแต่เขาจะได้รับความเป็นเทพมากขึ้น และโชคไม่ดีที่ความเป็นพระเจ้านั้นไม่ง่ายเลยที่จะได้มาแม้ว่าจะมีจำนวนมากในแผนผังราชันหมื่นโลกแต่ก็ไม่อยู่ในความสามารถของเขาที่จะรับมันไว้ ตอนที่ 928 ผนึกอีกอัน ในขณะที่หยางฉีเริ่มรักษาตัวเองเขาพบว่ากระแสพลังในตัวเขาอยู่ในความสับสนวุ่นวายอย่างสมบูรณ์อาการบาดเจ็บของเขาค่อนข้างรุนแรง โชคดีที่เขาได้รับยาสักมากมายจากคลังสมบัติของพระราชวังดอกไม้แห่งความสุขและเขาก็ไม่ลังเลเลยที่จะใช้มัน ในขณะที่เขาทำกระแสแห่งพลังก็เริ่มเพิ่มขึ้นอย่างเป็นระเบียบมากขึ้นและเส้นลมปราณของเขาก็ได้รับการซ่อมแซม ร่างโคลนสังหารอมตะของเขาช่วยแม้ว่าตัวหลักของเขาจะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากดาวแห่งเทพเจ้าได้แต่ร่างโคลนก็สามารถใช้แผนผังราชันหมื่นโลกเพื่อช่วยได้พลังภายในแผนผังสามารถแปลงเป็นพลังแห่งเทพได้ซึ่งอยู่ในรูปของเข็มยาวที่เสียบเข้าไปในจุดต่างๆของหยางฉี ในที่สุดหยางฉีก็ถูกปกคลุมด้วยเข็มเมื่อถึงจุดนั้นเข็มเริ่มจมลึกเข้าไปในจุดฝังเข็มของเขากลายเป็นของเหลวที่ไหลผ่านเขาทำให้เขารู้สึกอ่อนแอและเดินโซเซแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เขาสดชื่น ไอสีขาวเริ่มลอยขึ้นจากเขา ออกไปด้านข้างผู้ต้านทานการต่อสู้มองด้วยความตกใจเมื่อเขาตระหนักว่ามีแสงปีศาจที่น่ากลัวอยู่ในไอน้ำสีขาวว่าเมื่อไอน้ำรวมตัวกันเหมือนเมฆสามารถมองเห็นฉากจากนรกพร้อมกับเทพมารได้ทุกหนทุกแห่งอย่างไรก็ตามเหนือพวกมันคือเทพมังกรคชสารที่บดขยี้พวกมันและทำให้เกิดรัศมีและแสงสว่างมากมายการรวมกันของพลังทั้งสองทำให้เกิดสัญลักษณ์ไทจิที่มีทั้งความสว่างและความมืด ความสว่างและความมืดต่อสู้และดิ้นรนสร้างวัฏจักรอันน่าอัศจรรย์ที่ทำให้หยางฉีสามารถแปลงร่างระหว่างปีศาจและพระเจ้าได้ด้วยความคิดเพียงอย่างเดียว หวือ มือทั้งสองของหยางฉีเริ่มแสดงท่าทางไร้มนต์แต่ละมือลึกซึ้งและน่าฉงนยิ่งกว่าครั้งก่อนทำให้เกิดเสียงลึกลับและลึกลับดังก้องไปทั่วบริเวณเมื่อถึงจุดนี้เข็มก็หายไปหมดแล้วและเขาก็ลุกขึ้นยืนสูงกว่าเดิมเล็กน้อยและอาการบาดเจ็บของเขาก็หายดีแล้ว ในขณะเดียวกันผู้สีทองที่เป็นเทพบุตรของเขาเองก็บินออกมาจากหน้าผากของเขาและเริ่มกลืนกินสัญลักษณ์เวทมนต์ที่เป็นเวทมนต์กฎพื้นฐานกฎแห่งความลับที่ปิดล้อมทุกสิ่งในโลกนี้ ช่างเย่อหยิ่งสัญลักษณ์กรีดร้องเมื่อมันถูกกลืนกินอย่างไรก็ตามหยางฉีได้รับพรจากพลังโดยเจตจำนงอันน่าสะพรึงกลัวและด้วยเหตุนี้จึงแตกต่างไปจากที่เขาเคยเป็นมาก่อนอย่างสิ้นเชิงความเป็นเทพที่กำเนิดขึ้นของเขาฉีกสัญลักษณ์เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในขณะที่มันกลืนกินมันจนหมดสิ้น ช่างเย่อหยิ่ง เมื่อเสียงนั้นจางหายไปเป็นครั้งสุดท้ายหยางฉีก็เอาชนะปีศาจแห่งความรู้ได้จากนั้นแสงสีทองก็ส่องออกมาจากเขาทุกทิศทางผู้ต้านทานการต่อสู้รู้สึกตกใจอย่างเห็นได้ชัด การบรรจบกันที่แข็งแกร่งเช่นนี้เขาคิดว่าเขาปลูกฝังมันได้อย่างไรแน่นอนว่าเขาอยู่ที่จุดสูงสุดของระดับสวรรค์แปรปรวนและข้าสัมผัสได้ถึงร่องรอยของความหมายที่แท้จริงของสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวข้าพนันได้เลยว่าเขามีโอกาสที่จะไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวได้ในที่สุด คนเช่นนี้ถือเป็นอัจฉริยะที่แท้จริงบนถนนสายโบราณสู่เทพเจ้ามีเพียงไม่กี่คนที่สามารถก้าวขึ้นจากระดับกลางของระดับแปรปรวนไปสู่จุดสูงสุดได้ในความเป็นจริงมีคนจำนวนมากที่ไม่เคยผ่านระดับน่าทึ่งไปได้เลย แม้แต่ระดับที่น่าทึ่งก็ถือว่าน่าประทับใจคนแบบนั้นก็เหมือนมังกรในหมู่มนุษย์ ผู้ที่อยู่ในระดับที่ไม่มั่นคงถือว่าเป็นเจ้าโลกและผู้ทรงคุณวุฒิปราชญ์และมหาปราชญ์ สำหรับระดับที่น่าสะพรึงกลัวพวกมันเป็นเทพและไม่ถือว่าเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำ หลังจากกลืนกินสัญลักษณ์วิเศษหยางฉีก็ตระหนักว่าความเป็นเทพที่ก่อกำเนิดขององค์เขาได้รับคุณลักษณะบางอย่างของวัชระซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถทะลุทะลวงได้ทุกสิ่งทำลายล้างประวัติศาสตร์สมัยโบราณและทำให้โลกมนุษย์สั่นคลอนและพวกเขาเป็นของเขาและเขาคนเดียวพวกเขาไม่ใช่มรดกของพุทธลักษณะเพราะนั่นจะทำให้เขาอยู่ภายใต้การควบคุมของบุคคลลึกลับและทรงพลังจากเบื้องบน หลังจากสัมผัสเศษเสี้ยวของลักษณะวัชระแล้วหยางฉีตระหนักว่าเขาจำเป็นต้องไปหาคัมภีร์อื่นๆที่เป็นของเวทมนต์กฎพื้นฐานกฎแห่งความลับที่ไขความลับทุกสิ่งในโลกนี้เมื่อบ่มเพาะพวกมันและปราบปีศาจแห่งความรู้ที่อยู่ในนั้นความเป็นเทพที่เพิ่งกำเนิดของเขาจะมั่นคงและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น บางทีนั่นอาจเป็นตั๋วของเขาไปสู่ระดับที่น่าสะพรึงกลัว ใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้หยางฉีกล่าวโดยมองลงไปที่รูปร่างที่เหี่ยวแห้งและผอมแห้งของเขาเขาส่งพลังปราณที่แท้จริงบางอย่างเข้าไปในตัวเขาเขาพูดว่าข้าจะรักษาเจ้าแล้วเจ้าจะบอกข้าว่าจะหาส่วนที่เหลือของเวทมนต์แห่งกฎพื้นฐานที่เป็นความลับที่ไขความลับทุกสิ่งในโลกทุกอย่างและทุกอย่างได้ที่ไหน เจ้าต้องมีเงื่อนงำบางอย่าง เลิกฝันได้แล้วใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้กล่าวดวงตาของเขาเต็มไปด้วยพิษขณะที่เขากำลังรักษา เจ้าลูกหมูสักหยางฉีข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าหนีไปกับเรื่องนี้และข้าจะไม่ช่วยเจ้าค้นหาคัมภีร์ลับเหล่านั้นเจ้าอาจไขความลับส่วนหนึ่งของเทคนิคนั้นได้แต่ข้าจะไม่ช่วยให้เจ้าทำงานให้เสร็จถ้าข้าทำข้าจะมีความหวังอะไรในการได้รับอิสรภาพ เจ้ายังคิดจะหนีไปอีกหรือหยางฉีพูดอย่างใจเย็นและไม่โกรธความจริงก็คือข้าควรจะขอบคุณเจ้าถ้าข้าไม่ช่วยเจ้าข้าคงถูกจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขฆ่าไปแล้วเมื่อคิดว่าข้ามีชีวิตอยู่ได้เพราะเจ้าข้าจะยอมให้เจ้ามีชีวิตอยู่ต่อไป อยู่ต่อไปงั้นเหรอใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้หัวเราะอย่างขมขื่นตายเสียยังดีกว่าอยู่อย่างนี้ถ้าเจ้ามีความกล้าจริงๆหยางฉีงั้นก็ปล่อยข้าไปขอให้มีการต่อสู้อย่างยุติธรรมจนจบถ้าเจ้าทุบตีข้าข้าจะยอมรับการสูญเสียของข้าและหยุดต่อต้านเจ้า พูดตามตรงข้ารู้ว่าสวรรค์โปรดปรานเจ้า ความจริงที่ว่าเจ้าหลบหนีจากจักรีพลัดดอกไม้แห่งความสุขและเชี่ยวชาญเวทมนต์กฎพื้นฐานที่ไขความลับทุกสิ่งในโลกทุกอย่างได้พิสูจน์ให้เห็นถึงเรื่องนั้น แต่ข้ายังต้องการที่จะยุติสิ่งต่างๆด้วยการต่อสู้ พอแล้วกับท่าทางของเจ้าใบไม้แห่งเต่าผู้ไม่แพ้อีกอย่างข้าไม่ไว้ใจเจ้าเลยสักนิดข้ามีเจ้าเป็นเฉลยและชีวิตของเจ้าเป็นของข้าที่จะทดลองตามที่เห็นสมควรข้าจะใช้พลังชีวิตและระบบพันธุกรรมของข้าในการวิเคราะห์ร่างกายของเจ้า จากนั้นสร้างร่างโคลนทางวิทยาศาสตร์ของเจ้าเพื่อรับใช้ข้า เจ้าปีศาจร้ายใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้ตะโกนใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวราวกับแผ่นกระดาษเขารู้ดีว่าการโคลนนิ่งทางวิทยาศาสตร์นั้นเป็นอย่างไรโดยพื้นฐานแล้วเขาจะเป็นการทดลองที่มีชีวิตโดยอาศัยอยู่ในนรกอันน่าสะพรึงกลัวของหยางฉี ก็ได้หยางฉีข้าจะคุยข้าจะบอกเจ้าทุกอย่างแค่ให้ข้ามีชีวิตอยู่เราสามารถทำทุกอย่างออกมาตกลงไหมชีวิตแย่ๆดีกว่าตายดีๆจริงไหมอันที่จริงข้าไม่รังเกียจถ้าเจ้าจะเปลี่ยนข้าเป็นคนธรรมดา นั่นดีกว่าหยางฉีกล่าวดังนั้นคายมันออกมาข้าจะหาส่วนที่เหลือของเวทมนต์กฎหมายพื้นฐานที่ไขความลับทุกอย่างในโลกทั้งหมดได้ที่ไหน มีดินแดนพุทธอยู่ลึกเข้าไปในมหาสุสานที่เรียกว่าวัดถ้ำของวชรมยาเทวีเป็นสถานที่เสี่ยงตายที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยกลับมาจากชีวิตแต่ข้าสามารถได้รับความโชคดีจากที่นั่นในรูปแบบค่ายกลของเมล็ดพันธุ์จากเวทมนต์กฎหมายพื้นฐานที่ไขความลับทุกสิ่งในโลกทุกอย่าง จากการคาดเดาของข้ามีทั้งหมด 18 เมล็ดดังกล่าวซึ่งเป็นตัวแทนของ 18 ผู้พิทักษ์ที่ทรงพลังที่สุดของสำนักพุทธศาสนา 18 เทพแห่งวัชระอันไร้ขอบเขตในยุคดึกดำบรรพ์เทพเจ้าทั้ง 18 เหล่านั้นกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ทั้ง 18 ถ้าเจ้ารับมันมาทั้งหมดและเจ้าสามารถฝึกฝนทักษะพลังปราณได้อย่างเต็มที่ข้าจะบอกว่าทักษะนี้อยู่ในระดับเดียวกับความแข็งแกร่งของเทพมังกรคชสารผู้ทำลายล้างนรกท้ายที่สุดแล้วในโลกเทพเจ้าโบราณสำนักพุทธสามารถแข่งขันกับทั้งราชาผู้สังหารอมตะและผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ได้ หยางฉีพยักหน้าอย่างไรก็ตามไม่มีทางที่เขาจะไว้วางใจใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้ได้อย่างเต็มที่และเชื่อมั่นว่าคำอธิบายของเขาไม่เป็นความจริงทั้งหมด เจ้าคิดอย่างไรพี่ชายผู้ต้านทานการต่อสู้หยางฉีถามอย่างเงียบๆผู้ต้านทานการต่อสู้กล่าวหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดว่าข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับวิหารถ้ำของวชรมายาเทวีแห่งนี้และเป็นสถานที่อันตรายยอย่างแน่นอนผู้คนจำนวนมากหายไปที่นั่นและน่าจะเสียชีวิตอยู่ข้างในผู้พิทักษ์ชาวพุทธที่นั่นจะสังหารผู้บุกรุกทันทีและพวกเขาเป็นปรมาจารย์ในการสร้างคาถาปราบปีศาจ ข้ายังมีเพื่อนที่ถูกฆ่าตายที่นั่นอย่างไรก็ตามผู้ที่โชคดีหรือมีโชคชะตาเชื่อมต่อกับสำนักพุทธศาสนาจะได้รับสมบัติล้ำค่าที่นั่นมีนิกายหนึ่งเรียกว่านิกายเซนโลหิตมรณะซึ่งการฝึกฝนมุ่งเน้นไปที่เซนแห่งเลือดหัวหน้านิกายของพวกเขามีชื่อว่าโลหิตไมตรียะและเขาได้ซื้อสารีระโลหิตชนเผ่าเทพยดาจากที่นั่นรวมถึงสมบัติทางพุทธศาสนาอื่นๆด้วยเหตุนี้เขาจึงแข็งแกร่งกว่าข้า วัดถ้ำของวชรมยาเทวีหยางฉีกล่าวข้าเห็นพี่ชายผู้ต้านทานการต่อสู้นำนิกายของเจ้ามาที่นี่ในแผนผังราชันหมื่นโลกและข้าจะไปค้นหาเมล็ดพันธุ์ที่เหลือของเวทมนต์ที่สอดประสานโลกทั้งหมดทั้งมวลทุกอย่างแห่งกฎเวทมนต์พื้นฐาน หลังจากนั้นข้าสงสัยว่าพวกมันจะมีประโยชน์มากในการไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัว หยางฉีได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่จากสิ่งที่แผนผังราชันหมื่นโลกมีให้และถ้าเขาต้องการบรรลุระดับความรู้แจ้งที่สูงขึ้น ก็ต้องใช้เวลาหลายปีในการบ่มเพาะธรรมดา ดังนั้นการค้นหาที่เก็บโบราณวัตถุของพระเจ้าในสุสานที่ยิ่งใหญ่จึงดูเหมือนเป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม ข้าสงสัยว่าการค้นหาวิหารทั่งวชรมยาเทวีจะเกี่ยวข้องกับการเผชิญหน้ากับความกล้าหาญที่ลึกซึ้งอีกครั้งหรือไม่ เขาคิดถ้าข้าฆ่าเขาได้ข้าจะได้รับเมล็ดพลังเทพของผู้สืบทอดนั่นจะทำให้การเดินทางรอบส่วนที่อันตรายของสุสานที่ยิ่งใหญ่เป็นไปได้ง่ายขึ้นมาก ความกล้าหาญที่ลึกซึ้งเป็นบุคคลแรกที่ก่อปัญหาใหญ่ให้กับหยางฉีนับตั้งแต่ที่เขาบรรลุความก้าวหน้าในการเพาะปลูกครั้งสำคัญเมื่อเร็วๆนี้และความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างกันสามารถบรรเทาได้ด้วยการตายของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้น ถึงตอนนี้เขามั่นใจว่าเขาแข็งแกร่งพอที่จะฆ่าผู้กล้าที่กล้าหาญในการต่อสู้ได้ในความเป็นจริงเขาน่าจะเอาชนะจักรพรรดินีดอกไม้แห่งความสุขด้วยหากเธอไม่สามารถปลดปล่อยพลังอันน่าสะพรึงกลัวผ่านเทคนิคลับของเธอได้ หวือ หยางฉีและผู้ต้านทานการต่อสู้บินออกไปที่สุสานที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งและมุ่งหน้าไปยังบ้านลึกลับแห่งพลังการต่อสู้โดยหวังว่าจะช่วยมันก่อนที่พระราชวังดอกไม้แห่งความสุขจะมาทำลายมัน ในที่ห่างไกลในอารยธรรมอมตะแห่งเต๋าที่ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมีตำแหน่งที่อยู่ลึกเข้าไปในกลียุคยุคแรกที่ว่ากันว่าครั้งหนึ่งมีเทพผู้ล่วงลับเคยอาศัยอยู่พลังแห่งความโกลาหลในขั้นต้นนั้นแข็งแกร่งเป็นพิเศษ ในความเป็นจริงมันแข็งแกร่งมากจนยากจะบินผ่านได้แม้แต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่มีดัชนีพลังในหลักร้อยและทักษะพลังปราณที่แข็งแกร่งมากก็ยังมีปัญหาในการสำรวจพื้นที่นี้ ความจริงก็คือสายธารแห่งพลังบรรพกาลแห่งความโกลาหลในยุคแรกเริ่มนับล้านล้านถูกบดขยี้ลงด้วยพลังที่ตกผลึกกลายเป็นส่วนผสมที่สมบูรณ์แบบในการปลอมแปลงสิ่งของระดับเทพ ในพื้นที่แห่งความสับสนอลหม่านที่ตกผลึกมีถ้ำที่ส่องแสงสีทองและมันสั่นสะเทือนด้วยพลังรุนแรงจนทุกสิ่งในบริเวณนั้นสั่นสะท้านเมื่อถึงจุดหนึ่งภูตสีทองก็บินออกมาจากถ้ำเนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ